ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า หลังจากมีการรัฐประหารในประเทศเมียนมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้แรงงานชาวเมียนมาทะลักเข้าสู่ประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยชาวเมียนมาที่เข้ามาในประเทศไทยพบว่ามีหลายปัจจัยด้วยกัน ทั้งด้านการลี้ภัยจากการต่อสู้ รวมถึงความไม่สงบในประเทศ ข้อมูลของแรงงานข้ามชาติรายนี้ระบุว่า จากเหตุการณ์ความรุนแรงในประเทศ ส่งผลให้มีชาวเมียนมาหนีภัยความไม่สงบเข้ามาจำนวนมาก และอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญคือการหลีกเลี่ยงการบังคับเกณฑ์ทหารที่เกิดขึ้นในประเทศ
หลังจากสู้รบกันมารัฐบาลพม่าก็ประกาศว่าจะเกณฑ์ทหารจะใช้กฎหมายเดิมๆที่เคยมีอยู่แล้วจะเอามาบังคับใช้แล้วนะอย่างเงี้ย เอ่อบอกว่าผู้ชายตั้งแต่อายุสิบแปดถึงสามสิบเจ็ดผู้หญิงอายุตั้งแต่สิบแปดถึงสามสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยก็บังคับขึ้นมาแล้วทีนี้มันก็ทำให้แม้กระทั่งเราอยู่อาศัยในตัวเมืองซึ่งไม่ได้เป็นการสู้รบแต่เขาก็ต้องหนี เพราะมันเป็นการเก็บเกณฑ์ทหาร
อยู่ในสถานการณ์ที่
ด้านนักกฎหมายมูลนิธิเพื่อสิทธิมนุษยชนและการพัฒนาระบุว่า สถานการณ์แรงงานชาวเมียนมาในปัจจุบัน ส่วนมากมีทักษะความรู้และความเชี่ยวชาญในสายงานที่มีความเฉพาะทาง เช่นแรงงานส่วนมากเป็นผู้ที่มีใบประกอบวิชาชีพพยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล สถานการณ์เหล่านี้นับเป็นโจทย์ที่มีความท้าทายในประเทศไทย เกี่ยวกับประเด็นการเคลื่อนย้ายของแรงงานในภูมิภาคอาเซียน
ปลดล็อกการขอใบอนุญาตบางอย่างให้คนกลุ่มเหล่านี้สามารถทำงานได้ อันนี้ก็จะตอบโจทย์ของสังคมไทยในปัจจุบันที่ขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ หลายๆส่วนเนาะ ในในส่วนต่อมาเนี่ยถ้าเป็นในแง่ของกฎหมายแล้วว่าเออมันมันมันไม่ใช่กฎหมายลำดับหลักเนาะที่ห้ามอาชีพเหล่านี้ไว้ แต่ว่ามันจะไปอยู่ในส่วนของสภาอาชีพต่างๆนะคะ อย่างเช่น สภาแพทยสภาเนาะก็จะระบุว่าสัญชาติไทยหรือว่า คุณต้องอ่านเขียนภาษาไทยได้อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายว่า แรงงานที่มี skill ในอาเซียนเนี่ยทำยังไงที่จะเคลื่อนย้ายได้ง่าย
Skill skill ด้าน
ข้อมูลสอดคล้องกับผู้ประกอบการไทยในประเทศเมียนมาที่ระบุว่าปัจจุบันมีแรงงานที่มีทักษะและความรู้เข้ามายังประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น นับว่าเป็นผลดีของประเทศไทยที่จะได้ใช้โอกาสในการเรียนรู้ และแลกเปลี่ยนทักษะที่สำคัญกับเพื่อนบ้าน แต่ในทางกลับกันภาครัฐก็ต้องมีการบริหารจัดการที่เป็นระบบ เพื่อป้องกันแรงงานข้ามชาติเข้ามาแย่งงานกับคนไทย
เขาก็จะจองล่วงหน้ายาวๆเพื่อ กรุงเทพที่ลงกรุงเทพเสร็จหรือ ต่อมาเชียงใหม่เขาอาจจะไปเที่ยวกรุงเทพสักห้าวันมาเชียงใหม่ห้าวันหรือเจ็ดวัน แล้วเขาบินต่อจากเชียงใหม่ไปภูเก็ตหรือจากภูเก็ตบินตรงมาเชียงใหม่ เขาเป็นไฟล์บินที่เดินทางกันอย่างนี้ ค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะเยอะตอนนี้นะฮะเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดี
ด้านจำนวนของแรงงานชาวเมียนมาที่อพยพเข้ามายังประเทศไทยก่อนการรัฐประหารในประเทศเมียนมาพบว่ามีจำนวนประมาณ สาม ล้านคน แต่หลังจากช่วงรัฐประหารในประเทศเมียนมา พบว่ามีการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยในปี สองพันยี่สิบสอง พบว่ามีแรงงานชาวเมียนมาอพยพเข้าไทยวันละเกือบ สองพัน คน ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวนับเป็นความท้าทายของประเทศไทยเป็นอย่างมากในด้านการบริหารจัดการแรงงานที่มีศักยภาพรวมไปถึงแรงงานที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมาย